ถึงการบานเบิกด้วยยินดี การแห่งพุทธพรนี้พรั่งพร้อม พรหมเทพซึ่งส่องเสียง
เอาไปนอน ก็ลุกออกมา
สวัสดิ์
อุ้มไปนอน ก็ตื่นออกมานั่ง
เชิญสวดมนต์นอบน้อม
แล้วก็มานั่งหลับแบบนี้ครับ
รวม
ไม่รู้เป็นกรรมเป็นอะไรกันนักหนา
ด้วย พุทธชน
เอาไปนอนที่นอนอย่างดี มีผ้าห่ม มีพัดลม เย็นสบาย อุ่นสบาย ไม่เอานะฮะ ชอบมานั่งหลับแบบนี้ 3-4 รอบแล้วครับวันนี้ อุ้มเข้าไปนอนก็จะออกมา เขาเรียกว่าคนไม่ละไม่วางไม่ละ คนมีกรรมนั่งอยู่ตรงนี้ <laughs> กรรมหนักเนาะกรรมหลายด่ะ นั่งหลับอ่ะ